ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าหน่อยจะพาทุกคนมาปลูกกวักมรกตด่างค่ะ เยอะเลยนะคะวันนี้ มีทั้งหมด9หน่อเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ นี่เลยค่ะขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวนี่คือแช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำแล้วก็เราร่อนนะคะ เอาเส้นใยมันออกไปนะคะ แล้วก็มีพีทมอสนะคะ มีเพอร์ไลท์แล้วก็มีดินสำหรับปลูกแคคตัสค่ะ ดินสำหรับปลูกแคคตัสนี่คือเขาจะมีผสมทรายอยู่นิดหน่อยนะคะป้าหน่อยก็จะใช้มันนะคะ แล้วจะมีน้ำนะคะสำหรับรดแล้วก็มีกระถาง ก็มีนี่ค่ะ เป็น สารป้องกันกำจัดโรคพืชเทอราคอซูเปอร์เอ็กนะคะสำหรับเชื้อรานะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องแกะตุ้มก่อนนะคะ แกะตุ้มนี่ให้ตุ้มออกก่อนนะคะ โอเคค่ะอ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือว่าจะต้องมียา มีน้ำยาเร่งรากด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าหน่อยไปเอามาก่อนนะ นี่นะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะรูเบิร์ตนะคะ ก็วิธีใช้ก็คือ ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำรินลงไป นี่ นะ แค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไป นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะ เปลี่ยนภาชนะน้ำยาใส่น้ำยาเร่งรากใหม่นะคะ แล้วก็จะวางอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ห่อมาอย่างดีนะคะทุกคน แล้วก็รอเวลาค่ะ ตามสัก10 นาทีก็พอนะคะ ต่อไปก็มาผสมดินกันก่อนดีกว่านะคะ ผสมดินนะคะ การผสมดินก็จะใส่ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็พีทมอสนะ กะประมาณเอานะคะ เพราะว่าแร่ธาตุต่างๆนี่จะอยู่ใน พีทมอสนะคะทุกคน ก็จะมีเพอร์ไลท์นะ แล้วก็จะมีนี่นะคะใส่หมดเลยนะ ดินแคคตัสนะคะ ใส่หมดเลย เพราะวันนี้ปลูก ดินที่เหลือเดี๋ยวก็หน่อยจะเอาไปปลูก ที่เราปลูกทิ้งไว้นะคะ ที่เราอบเราจะเปลี่ยนดินเข้าใหม่ นี่นะคะรับรองว่า <laughs> แร่ธาตุสมบูรณ์นะคะ จากที่ป้าหน่อยศึกษามานะก็คือว่าถ้าเราปลูกชำใบเนี่ยเราจะต้องใช้ขุยมะพร้าวนะมันก็จะออกรากดีแต่ว่าป้าหน่อยก็อยากจะแบบปลูกให้สักทีเดียวเลยนะคะ สักทีเดียวเลยก็คือว่า เปลี่ยนดินครั้งเดียวนะใส่ดินแล้วก็เวลาถ้าเราจะเปลี่ยนเขาอีกรอบนึงเนี่ย เราก็จะยกเข้าไปเลยยกเข้าใส่กระถาง ใหม่เลยนะคะ ก็เลยผสมดีกว่านะ แร่ธาตุก็เยอะด้วยแบบนี้นะคะ ของดินของแคคตัสนะคะเขาก็จะใส่ นี้ด้วยนะคะหินภูเขาไฟเห็นปะหินภูเขาไฟอยู่ด้วยนะ แล้วก็จะมีทรายผสมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีสตาร์เกิลจีค่ะเขาจะผสมสตาร์เกิลจีเข้าไปด้วยนะซึ่งเป็นยาฆ่าพวกแมลงต่างๆอ่ะพวกแมลงกินพืชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ9 ต้นนะคะ ต่อไปก็เป็นการชำเขานะคะ เราก็จะเขี่ยอย่างนี้นะคะ เจาะเป็นหลุมตรงกลางไว้แบบนี้นะ ก็ วางลงไป ให้ตุ้มมันนะคะหมายถึงว่าให้กิ่ง นี่คือ เขาตัดกิ่งมาด้วยนะคะความสมบูรณ์ระหว่างตัดใบกับตัดกิ่งนะคะตัดกิ่งจะดีกว่าตัดใบนะเวลา ออกมาเนี่ยจะโตไวกว่านะคะ ก็กดลงไปนะคะ กดให้มันแน่น แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ ก็ให้แน่นนะคะ เวลาเรา แน่นแบบไหนนะคะ ก็คือแน่นแบบ เนี่ยเรากดเข้าไปแล้วเราใช้อย่างเงี้ย คือดินมันไม่ร่วงลงมานะ นี่นะคะ ดินไม่ร่วงลงมา อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ดินร่วงลงมาไม่ได้ ต้องไม่ให้ดินร่วงลงมา ว่าเดี๋ยวเรารดน้ำนะคะ มันก็จะทรุดลงไปอีกนะคะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำยาเร่งรากตัวนี้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำยาเชื้อรานะคะ ผสมเข้าไปในน้ำยาเร่งรากนะ แต่ละ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบ ยาอันตรายนะคะ อย่าให้โดนมือนะสัมผัสอย่าให้โดนมือนะคะ เวลาจะใช้ก็ต้องให้อยู่เหนือลมนะ เดี๋ยวป้าหน่อยจะเอาไปตั้งแล้วไปราดไว้ตรงนู้นนะคะ อยู่ให้ไกลๆ ไปเราก็จะใส่น้ำยากันเชื้อรานะคะ นิดหน่อยนะคะ อย่างละนิด ก็มันเป็น น้ำยาเชื้อรากันเชื้อรากับน้ำยาเร่งรากผสมเข้าไปด้วยนะ อย่างละนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะรดน้ำเขานะคะ ทุกคนรดน้ำเขา นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะวางทิ้งไว้นะคะ1คืน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้1คืนนะคะ ทุกคน อันนี้เราอัดแบบ อัดดินเขาแน่นเลยนะคะ นี่ก็รอให้เขา ปรับตัวสักพักหนึ่งนะ1คืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าใส่ อบนะคะถุงอบ ถาดอบ หลังจากเราทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ วันนี้เราก็เอาน้องมาใส่ในแก้วนะคะ แก้วสำหรับอบนะคะ เราก็จะอบน้องไว้1เดือนนะ หลังจากนี้เราก็นับไปเลย1เดือนนะคะ วันนี้วันที่2กุมภาค่ะ ก็เราจะเปิดน้องอีกทีคือวันที่2มีนานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะป้าหน่อยจะไม่เอาอบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นก้านยาวนะ ก็คิดว่าเขาคงไม่ตายนะคะ เขาคงจะมีรากเป็นปกติ ค่ะ เดี๋ยวอีก1เดือนมาดูกันนะคะ